ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะ คลิปนี้ค่ะมาติดตามกันที่เรื่องของการแก้ไขปัญหาความยากจน โดยทางจังหวัดอุดรธานีได้เรียกประชุมคณะกรรมการ เพื่อติดตามผลการแก้ไขปัญหาความยากจน โดยจังหวัดอุดรธานีได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาชนบทตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้อยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน บนพื้นฐานของความสมดุลพอดี และความพอประมาณอย่างมีเหตุผล สร้างความเข้มแข็งและความสงบสุขภายในสังคม โดยมีส่วนรวมของคนในชาติอย่างรู้รักสามัคคีสำหรับการลดความเหลื่อมล้ำด้านรายได้ได้จัดโครงการบริหารจัดการครัวเรือนยากจนแบบบูรณาการ ในการชี้เป้าชีวิต จัดทำเข็มทิศชีวิต ซึ่งกำหนดเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพชีวิตครัวเรือนยากจน ที่มีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์ ให้สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตตนเองและครอบครัว รวมถึงการได้รับการสงเคราะห์หรือดูแลชีวิตที่เหมาะสม โดยโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนจะยึดหลักการประหยัด ขออภัยค่ะ โปร่งใส ประหยัดเป็นธรรมมีประสิทธิภาพภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยการแก้ไขปัญหาความยากจนนั้นจะยึดหลักประหยัด โปร่งใสเป็นธรรม แล้วก็มีประสิทธิภาพ ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหมฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน